ปัญหาสุขภาพอะไรครับคุณแม่ครับเชิญ
ปวดหลังปวด
สุขภาพไม่ดี ปวดหลังใช่ไหม
ค่ะปวดหลังปวดเอวลำไส้ไม่ค่อยดีอะไรทุกอย่างค่ะในร่างกาย
ปวดหลังปวดเอวลำไส้ไม่ค่อยดี คุณแม่บำรุงบอก
แท้งสองใช่ไหม
แท้งสาม
แท้งสามกุมารมีไหม
ไม่มีค่ะ
กุมารไม่มี
ขันมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้รับขัน
อ่า ไม่มีครอบขัน ไม่มีกุมาร ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม เด็กสามคนนี้ทำให้สุขภาพเสียหาย หนักไหม
เพราะว่าหนักก็หนักค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ว่าเป็นหนักมาเลยเนี่ยสามปีเต็ม
หรือก็เจ็บมาเรื่อย สามปี
ค่ะแต่อาการมันก็มีออกมาก่อนนี่นะ
อาท่านเทวดา เกิดจากเด็กสามคนนี้ แก้ไขและจบปัญหาไหม
ถ้ามีเด็กท่านเอ๋ย คงเจ็บเลยนั่นแหละหนอ หากให้เด็กไปก่อนพอ อะไรหนอก็คลี่คลายได้นั่นแล
อ่าเด็กเป็นปัญหาใหญ่ ก็ส่งเด็กไปสามคนต้องใช้เวลาเท่าไหร่
เด็กสามคนน่ะท่านหนาสี่สิบห้าวันนั่นแหละเอ๋ย
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคจ่ายให้
บวชได้เมื่อไหร่ครับ
วันนี้เลย
อ๋อบวชวันนี้เลยครับ
อ่าวันนี้ก็บวชอ่า
ชายหรือหญิงล่ะเจ้าเอ๋ย
ทราบไหมคะ
อันนี้ก็เหมือนเขาเขาก็เป็นผู้ชายมั่ง
ชาย
ผู้ใหญ่นี่แหละค่ะมัน
คิดว่าเป็นผู้ชายค่ะ
คิดว่าเป็นผู้ชายหมด
ผู้ชายหมดไหมคุณแม่
ว่าอย่างนั้นนะคะ
คิดว่าเป็นผู้ชายหมดเลยครับ
แต่ว่ามันไม่มันยังไม่เป็น
มีอะไรบ้างชายหรือหญิงท่านเทวดา
ชายและหญิงนั่นแหละท่านเอ๋ย ชายเลยสองนั่นแหละหนอ หญิงอีกหนึ่งนั่นแหละพอ นี่แหละหนอเช่นนั้นแหละเอ๋ย
สองชายหนึ่งหญิง ให้ไปเกิด 45 วันทำได้เลยทีนี้ก็ปัญหาก็จะน้อยลดน้อยถอยลงหายจากการเจ็บปวดเอวลำไส้ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นปัญหาใหญ่ ก็เด็กจะกินอะไรบ้าง
กินครับหลวงตา
เชิญเลย เธอว่ามา
ไม่ต้องบอกชื่อก่อนเหรอ
บอกชื่อก่อนรายงานชื่อก่อน
อ่าชื่อมา
อ๋อ นี่เป็นคนโตเรียกว่าพี่โต
ชื่อโต
โต
ใช่ค่ะเป็นคนโตค่ะ
คนที่สองชื่ออะไร
คนที่สองคือพี่ชาย
พี่ชายชื่อชาย
ครับ
คนที่สาม
น้องหญิง
เป็นหญิงอ่าน้องหญิงสามคน กินอะไรจ๊ะ
กินได้เหรอ
กินเลยดิจบแล้วนี่ไม่มีปัญหานี่
กินได้เลยหลวงตากินทุกอย่างคร บ
เอาพูด
แล้วแต่เอาอะไรมาให้กินได้หมดปลาทอดก็ได้นะ
อ่า ตามนี้ขนมในเซเว่น
ค่ะ
น้ำในเซเว่นใช่ไหม
ครับ
อ่าเสื้อผ้าเลย
เสื้อผ้าเอาครับหลวงตา
ว่าไป
เอาชุดที่ใส่ทั่วไปได้นะครับหลวงตา
อ่า
ผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนก็ได้ครับ
อ่าตามนี้
มีรองเท้าด้วยนะหลวงตา
ปล่อยสัตว์ นะ
มีรองเท้าด้วยนะ
ซื้อรองเท้าครบชุดอ่ะห้าขวบ
ค่ะ
นะหญิงชาย
ขอตุ๊กตาหนึ่งตัวขอปืนคนละกระบอก
ปืนสองตุ๊กตาหนึ่ง ตามนี้
ค่ะ
ปล่อยสัตว์
ปล่อยครับ
ว่าไป
ปล่อยปลา
ปลาอะไรลูก
ปลาหมอมั้ง
กี่ตัว
สิบตัว
อ่าว่าไป
ปลาไหลสิบตัว กบสามตัวพอละ
อ่าดีมากสังฆทาน
ได้ครับ
หนึ่งชุด
ได้ครับ
อ่าจบ แล้วไปถอนกำลังออก ปวดหลังปวดเอว ปวดลำไส้ทำมานานหรือยัง
จำไม่ได้แต่รู้ว่าทำตลอด
ทำตลอด ปวดมาตลอด
ค่ะ
หาหมอก็ไม่หาย
หมอช่วงห้าหกปีมาแล้วไม่หาหมอเลยค่ะเป็นกระดูก
ขี้เกียจไปหาแล้ว
ก็
หาก็ไม่หาย
เพราะว่าเราไม่อยากพึ่งทางนู้นนะคะ
อ่ะผลงานเขาผลงานโตชายน้องหญิงใช่ไหม
ก็ พึ่งจิตใจ
ครับ
ร่วมมือกัน
ตัวเอง นะคะ
ถอนกำลังออก
ถอนเลยเหรอ
ถอนเลยเขาจะได้มีเรี่ยวมีแรงจะได้ปฏิบัติ วันนี้ก็เริ่มแล้วนี่ไงเข้าใจเปล่า
ก็ต้องควบคุมพฤติกรรมบ้างเนาะ
ก็ควบคุมได้แต่อย่าไปลงโทษ
อ้าว ถ้าเกิดทำผิดกฎอ่ะ
ผิดกฎค่อยว่ากัน
ไม่ใช่หลวงตากฎหมายความว่าเขามาบวชแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ถ้าเราที่เราไปทุบไปตีอยู่เนี่ย ปล่อยอาวุธ แค่ดูเฉยๆ
ก็ปล่อยอยู่ แต่ทีเนี้ยเกิดมาบวชแล้วก็ขี้เกียจขึ้นมาเราสามารถได้ไหม
ขี้เกียจก็ก็ส่งสัญญาณนิดหน่อย ตึบตับ
น่ะโอเค
นิดหน่อยตึบตับ
ตุบตับ
ไม่ใช่ตุบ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 ไม่ได้
ตุบไปตับ ไม่สะดุ้งหรอก
เออ
มันต้องตุบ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 
ไม่อย่าไปตุบเดี๋ยวมันก็เดี้ยงเดเขาจะตื่นขึ้นมาอ่าตุบตับเฮ้ยอ่า เด็กเขาเตือนแล้วเริ่มมาปฏิบัติ
แค่สองเองเหรอ
พอแล้ว
เหรอ
แต่แต่ชอบนอนพักผ่อนนะเจ้าค่ะพอรู้ว่าไม่ค่อยดี
เดี๋ยวตุบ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  เดี๋ยวมันเดี้ยงไงไม่ทำไง
เห็นไหมชอบนอนเดี๋ยวนะเดี๋ยวมานั่งสวด
นอน ค่ะค่ะ
ชอบนอน
มนต์ก็หลับอีกอ่ะหลวงตา
ขออนุญาตค่ะ
ตุบตุบพอแล้วเขาตื่นแล้ว
ไม่ตื่นเลยสิ
ไม่ตุบก็ตุบตุบตุบ
มันต้องตุบตับตุบตับตุบตับเหมือนหลวงตา
ไม่พอแล้วอย่าไปไหล เดี๋ยวน่วมไปทั้งตัว
เหรอ
เออเขาก็ต้องคงปฏิบัติแหละ คงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ ตามนี้โชคดี โตชายหญิงไป
ครับ ครับ
รายที่สิบมา
ได้หลวงตาคร
รายที่สิบัคุณนิชาภา
บ